วิธีการสร้างกราฟหรือตารางหรือแผนภูมิต่างๆในโปรแกรม Google Sheets นะคะทำได้โดยวิธีการเรากรอกข้อมูลลงไป เช่นเราประกอบไปด้วยชื่อคะแนนบทที่หนึ่งคะแนนบทที่สองนี่คือยกตัวอย่างนะคะ แล้ววิธีการสร้างสร้างตารางนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยกดที่ตารางแผนภูมิเรากดที่แผนภูมิได้เลยค่ะ แล้วพอได้มาแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของกราฟต่างๆ เราต้องการเลือกนะคะ เราก็สามารถเลือกแผนภูมิที่เราต้องการทำได้เลย ในส่วนของต่อไปนะคะก็คือการตกแต่ง เช่น สีหรือรูปแบบต่างๆของตารางนะคะ เราก็สามารถปรับโดยกดไปที่ปรับแต่งนะคะ แล้วก็เราก็แต่งสิ่งต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น การปรับสีหรือปรับเส้นหรือปรับตารางจุดคะแนนนะคะ เราก็สามารถทำได้เลยค่ะ
We got kick.
นี่นะคะ มันสามารถปรับได้นะคะ เช่นชุดข้อมูล หรือว่าสีหรือความโปร่งแสงหรือตารางของเส้นนะคะ เราสามารถปรับได้โดยที่ปรับแต่งนะคะ นี่นะคะคือตัวอย่างแผนภูมิต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราสนใจเราก็สามารถกดสร้างได้เลยค่ะ